สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อมหรรษา Channel นะคะ จะมาแนะนำวิธีทำให้มือถือของเรานั้นเร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าในการใช้มือถือนะคะ เราจะใช้ตั้งแต่เช้าจนเย็นนะคะ ระหว่างวันมือถือเราก็อาจจะเลื่อนแล้วก็ช้านะคะ คลิกเข้าแอปอะไรก็ช้านะคะ ตัวนี้เป็นโทรศัพท์ Samsung นะคะ A425G นะคะหลายๆยี่ห้อก็ทำคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าเมนูอาจจะไม่ค่อยคล้ายกันนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีเคลียร์แรมนะคะ เพราะว่าแรมรุ่นนี้เป็น8จิกนะคะ เวลาเราใช้แอปบางทีก็อาจจะช้านะคะ เข้าแอปเข้าอะไรกดแล้วจะช้ากว่าจะโหลดมาอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราใช้มาตั้งแต่เช้าแล้ว เข้าหลายๆแอปกว่าจะโหลดมานะคะ บางทีก็ไม่ได้เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับ Wi-Fi เพราะว่าตอนนี้อ้อมก็ต่อกับ Wi-Fi นะคะ เวลาโหลดของข้อมูลก็จะช้านะคะ เวลาเราเล่นแอปต่างๆ มันก็จะช้านะคะ เวลาเล่น TikTok อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเคลื่อนไหวได้ช้านะคะ เวลาเราเลื่อนดู ไม่ลื่นเหมือนเราใช้ตอนเช้าอย่างนี้นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เราไปหาเมนูนะคะ เมนูคำว่าตั้งค่านะคะ นี่ตั้งค่าแล้วก็ไปที่เมนูการดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์นะคะหลายๆยี่ห้อก็จะคล้ายๆกันนะคะ จะอยู่ในตั้งค่านี่แหละค่ะ แต่บางยี่ห้ออาจจะอยู่ในเมนูลึกเข้าไปหน่อย แต่ก็จะอยู่ในการดูแลที่เป็นหน่วยความจำหรือว่าที่จัดเก็บนะคะ เรามาเลือกที่เมนูการดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์นะคะ พอได้หน้านี้เข้ามานะคะเขาจะบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ที่เก็บนะคะ แล้วก็มีหน่วยความจำหน่วยความจำตรงนี้คือเป็นแรมนะคะ ที่จริงแรมมีอยู่8จิกนะคะ นี่เขาจะบอกสถานะเครื่องทั้งหมดนะคะ แรมตัวนี้จะเป็น8จิกแต่ว่าที่พร้อมใช้งานคือ 3.1 จิกะไบต์นะคะ ก็เลยทำให้เครื่องเราอืดนะคะ ทั้งที่จริงแล้วแรมเรามีตั้ง8จิกนะคะ เรามาดูว่าปัญหาที่แท้จริงคือส่วนไหนนะคะ เดี๋ยวเราลองติ๊กเข้าไปในเมนูหน่วยความจำนะคะ ก็จะขึ้นกำลังตรวจสอบนะคะ พอเปิดเข้ามาเราจะรู้เลยว่าแอปที่เราใช้ไปเนี่ย ทำงาน เอาแรมของเราไปมากนะคะ ที่เราใช้มาตั้งแต่เช้านะคะ ที่แอปเราเปิดเข้าเปิดออกนะคะ นี่เห็นไหมคะ ที่เครื่องของอ้อมหรรษาก็อยู่ที่ 2.5 จิกะไบต์นะคะ ที่ว่าทำให้เครื่องเราช้านะคะ เราก็มาเลือกกดเลือกเมนูนี้ได้เลยนะคะ ล้างตอนนี้ ตัวนี้คือไม่ใช่การล้างข้อมูลนะคะ เป็นการ ล้างแรมนะคะ ล้างข้อมูลที่ค้างในแรมนะคะ เห็นไหมเราก็จะได้ ความจำเข้ามานะคะ คือทำให้เครื่องเราเร็วขึ้นนะคะ ได้แรมเพิ่มขึ้นมา 4.3 นะคะ พอเราคลิกออกมาเราสามารถกดเข้าไปตรงเมนูเดิมได้เลยนะคะ หน่วยความจำ แล้วก็สามารถล้างได้ตอนนี้อีกครั้งนะคะ เราสามารถทำซ้ำได้หลายครั้งนะคะ เห็นไหมคะ จากเมื่อกี้เป็น 4.1 ตอนนี้ได้กลับมาเป็น 4.3 แล้วนะคะ สามารถกดย้ำๆได้หลายรอบนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราก็จะได้มา 4.4 โอเคนะคะ หลังจากที่เราทำตามขั้นตอนเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ลองมาใช้งานดูนะคะ เราจะรู้ได้เลยว่าการใช้งานเราลื่นไหลมากขึ้นนะคะ ใช้ได้ผลจริงๆนะคะ วิธีนี้เพราะว่าอ้อมหรรษาใช้วิธีนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เวลาเครื่องเราอืดมากๆ เลื่อนแล้วไม่ไปไม่มานะคะ สำหรับเครื่องใครยิ่งถ้าเป็นแรมแค่3จิกอย่างนี้หรือว่า4จิกนะคะ จะทำให้รู้สึกได้เลยว่า ได้ผลจริงๆนะคะ ก็คือเข้าเมนูตั้งค่านะคะ แล้วก็ไปที่ การดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์นะคะ ไปที่หน่วยความจำเห็นไหมคะพอเราคลิกใช้แค่นั้นแหละค่ะมันก็จะ ดึง ข้อมูลหน่วยความจำของเราไปนะคะ นี่เราก็มากดล้าง เห็นไหมคะ ต้องล้างไป 1.4 จิกเลยนะคะ เป็น 1.6 เลยนะคะเราก็กดคำว่าล้าง ได้กลับคืนมาเป็น 4.5 จิกนะคะ สามารถคลิกได้หลายๆรอบเลยนะคะ อ้อมหรรษาอาจจะพูดงงๆหน่อยนะคะ ถ้ายังไงสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เพราะว่าก็จะพูดวกไปวนมางงๆหน่อยนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ